ข่าวดีสำหรับชาวเกมเมอร์และแฟนพันธุ์แท้ Linux ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา Linux ได้ก้าวขึ้นมาแซงหน้า macOS บน Steam เป็นครั้งแรก หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเรื่องนี้ถึงน่าตื่นเต้นขนาดนี้มาดูกันเลยค่ะ จากการสำรวจ Steam Hardware Software Survey พบว่า Linux มีส่วนแบ่งผู้ใช้ Steam ถึง สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ macOS อยู่ที่ สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนี่คือสัญญาณที่ดีที่แสดงให้เห็นถึงการเติบโตอย่างต่อเนื่องของระบบปฏิบัติการแบบ Open Source ในวงการเกม แต่เดี๋ยวก่อน อะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Linux ได้รับความนิยม คำตอบก็คือ SteamOS ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการสำหรับเล่นเกมที่ Valve พัฒนาขึ้นเอง โดยมีผู้ใช้ Linux กว่า หนึ่ง ใน สาม หรือประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่ใช้ SteamOS เป็นหลักและส่วนใหญ่ติดตั้งบน Steam Deck เครื่องเล่นเกมพกพาที่ฮิตติดลมบน และนี่คือจุดที่น่าสนใจ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว Linux เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์จาก สองเปอร์เซ็นต์ในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการแข่งขันกับ Windows ที่ยังคงครองส่วนแบ่งตลาดสูงถึง เก้าสิบสี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ Windows สิบเอ็ด เองก็มีการเติบโตเช่นกันโดยเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์เป็น หกสิบสามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ Windows สิบ ลดลงเหลือ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของผู้ใช้หลังจากการผลักดัน Windows สิบเอ็ด อย่างต่อเนื่องจาก Microsoft แต่ประเด็นที่น่าคิด แม้ว่า Apple จะพยายามนำเกมดังๆมาลงบน macOS แต่ส่วนแบ่งผู้ใช้ก็ยังคงน้อยอยู่ดีทำไมถึงเป็นเช่นนั้น คำตอบก็คือเกมเมอร์ส่วนใหญ่ยังคงเลือก Windows และ Linux เนื่องจากระบบนิเวศ Ecosystem ที่แข็งแกร่งกว่าในด้านเกม จุดเปลี่ยนสำคัญ การพัฒนา Proton ที่ช่วยให้เล่นเกม Windows บน Linux ได้ดียิ่งขึ้นทุกปี ทำให้ Linux กลายเป็นแพลตฟอร์มเกมที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น และถ้า Steam Deck รุ่นใหม่ประสบความสำเร็จตัวเลขผู้ใช้ Linux อาจพุ่งทะลุ ห้าเปอร์เซ็นต์ในเร็ววัน คำถามชวนคิด คุณคิดว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Linux ได้รับความนิยมในวงการเกม คุณคิดว่า Linux จะสามารถเติบโตได้มากกว่านี้ในอนาคตหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ